คุณผู้ชมครับไปดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ก็กลายเป็นกระแสดราม่าในโลกออนไลน์
ค่ะ
งานแต่งงานที่จังหวัดกำแพงเพชรครับปรากฏว่างานจัดไปเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ สุดท้าย เงินสินสอดล้านบาทหายไปครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือถูกชี้เป้า ว่าน่าจะเป็นทีมงาน organize โดยเฉพาะช่างภาพ เขาวางเป้าไว้อย่างนี้ครับทีนี้เนี่ยล่าสุดเจ้าตัวช่างภาพคนนี้เขาก็เลยต้องออกมาชี้แจงครับ หลังจากที่ถูกเจ้าภาพใช้ถ้อยคำรุนแรงเลยนะครับเพราะว่าเจ้าภาพเขากล่าวหาว่าเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่ขโมยเงินสินสอดหนึ่งล้านบาทไปคือช่างภาพ ช่างภาพหนุ่มคนนี้ครับก็เลยตัดสินใจนำเรื่องราวทั้งหมดมาโพสต์บน Facebook หวังให้เป็นอุทาหรณ์ให้กับเพื่อนๆร่วมอาชีพว่าอาจจะมีโอกาสเจอเหตุการณ์ลักษณะเดียวกับเขาครับ ทางเจ้าภาพเนี่ยให้การกับเจ้าหน้าที่บอกว่าหลังจบงานมีเพียงแค่ช่างภาพกับ organize ที่อยู่บนบ้าน ส่วนเงินสินสอดเนี่ยเจ้าภาพเก็บเงินเอาไว้ในห้องนอนล็อกห้องแล้วครับแต่ห้องเนี้ย ลูกบิดมันไม่ค่อยดี
อืม
ทางช่างภาพเองคนที่เขาถูกกล่าวหาเนี่ยเขาก็ยืนยันนะครับเขาบอกว่านอกจากทีมงานแล้วเนี่ย วันนั้นเนี่ยมีคนขึ้นขึ้นลงลงบ้านอยู่เรื่อยๆครับจริงๆบนบ้านเนี่ยไม่ได้มีแค่ทีมงานเท่านั้นนะครับ
ช่วงเวลาที่บ่าวสาว อยู่ข้างล่าง แล้วก็ผมเสร็จงานแล้วผมขึ้นมาเก็บของเก็บอุปกรณ์ข้างบนบนบ้าน ครับเก็บอุปกรณ์แล้วกระเป๋ากระเป๋าอุปกรณ์ผมอยู่หน้าห้องนอนเขา สภาพเงินอยู่ในพลาสติกที่แรปมาครับ แล้วก็มีตัวหนังสือ เป็นปากกาเคมีเขียน เห็นครั้งสุดท้ายคือแม่เจ้าสาว เอาผ้าห่อแล้วก็แบกขึ้นมานะครับเดินเข้าห้องไปนั่นคือภาพสุดท้ายที่ผมเห็น
มันก็กลายประเด็นกลายเป็นประเด็นเพราะว่า
อืม
ค่ะ
เงินสินสอดหลักล้านอ่ะ
ครับ
เยอะนะ
อยู่ๆก็หายไปล้านหนึ่งอ่ะ
เอ
อืม
นะฮะ
๊ะแต่ว่าเก็บเห็นบอกเก็บในห้องแล้วนี่ ล็อกห้องแล้วนะ
ครับ
เพราะมันหาย
เออ
เออแต่ทีนี้เนี่ยด้วยด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดที่ที่ถูกระบุว่าจะบอกว่ากล่าวหาก็ได้
อืม
อืม
ว่าเป็นช่างภาพเนี่ยเอ๊ะไม่รู้เขามีพยานหลักฐานอะไรอย่างไรนะฮะ ทีนี้คดีนี้เนี่ยเป็นคดีความเพราะว่าเขาก็มีการแจ้งความดำเนินคดีกันนะครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการเก็บหลักฐานครับแล้วก็พิสูจน์หาข้อมูลซึ่งทางทีม Organize เนี่ยมองว่าไม่แปลกครับที่ทางทีม Organize จะถูกเจ้าภาพเพ่งเล็งเพราะว่าช่วงเวลาและสถานที่เนี่ยนะครับก็ชี้ให้พวกตนตกเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่แล้วคงต้องรอให้ความจริงปรากฏครับตอนนี้แต่แค่อยากจะเตือนเพื่อนๆร่วมอาชีพให้ทำงานด้วยความระมัดระวังจากเข้าออกบ้านบ้านงานบ้านเจ้าภาพเนี่ยอย่าไปคนเดียวครับ
อืม
ควรมีบุคคลอื่นรู้เห็นด้วยหรือว่าบันทึกเป็นไทม์ไลน์ของตัวเองไว้ให้ได้มากที่สุดเพราะว่าบางทีเดี๋ยวจะหายจะกลายเป็นว่าเนี่ยไปตอนนี้ไปช่วงนี้นะครับส่วนคดีความครับพนักงานสอบสวนของสภ.ทรงธรรมก็เร่งสอบปากคำผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์พยานหลักฐานพยานบุคคลผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายให้รัดกุมที่สุดนะครับเพื่อที่จะสรุปคดีซึ่งท่านก็ยืนยันว่าให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับ